สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายพรจะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องสับมันนะคะ ทำได้เครื่องสับมัน สิบนาทีสับได้สองตันนะคะเพื่อนๆยายพรจะพาไปดูกันเลยนะคะ ก่อนดูชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพรเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มาดูกันจ้าเพื่อนๆยายพรจะพามาดูเครื่องสีที่ยายพรสั่งมาใหม่นะคะเพื่อนๆ นี่เพิ่งเพิ่งสีมาได้เนี่ยสองนาทีกว่าๆเองนะคะเพื่อนๆ เอารถไปตักมา เต็ม เต็มมือตัก สีสองนาที สองนาทีได้ตั้งกอง เป็นตันแล้วมั้งคะนี่เพราะว่าตักข้างนึงนี่มันประมาณห้าร้อยโล สองตักก็ตันหนึ่งค่ะ ตันหนึ่งไม่ถึงห้านาทีค่ะเพื่อนๆ เฉลี่ยดูแล้วตันหนึ่งไม่ถึงห้านาทีค่ะ เครื่องสีรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ ยายพรพามาดูนะคะ อันนี้เราสั่งมาใหม่ค่ะ เนี่ยเครื่องสีรุ่นนี้ค่ะ เครื่องปั่นแล้วก็เอาตรงนี้ค่ะก็ ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะแต่ให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ย เวลาเราเพิ่งเดินได้ประมาณสามนาทีกว่าๆ ก็สีมันได้ประมาณหนึ่งตันแล้วนะคะเพื่อนๆเครื่องสีรุ่นนี้ ยายพรสั่งมาใหม่ค่ะมาทดลองทำดู ทดลองทำดูทำลานมันนะคะ ลองตาก แต่ก่อนเราก็มีแต่ ซื้อหัวสดแล้วก็ส่งสดไปเลย ทีนี้เราลองทำมันแห้งดูนะคะ เกิดมีโครงการปีหน้าปีหน้าว่าจะทำลานมันทดลองดูสักห้าไร่สิบไร่นะคะ ยายพรจะชอบอะไรเริ่มจากทีละน้อยๆทดลองดูก่อนค่ะ เริ่มจากทีละน้อยๆไปก่อนนะคะ ยายพรจะเริ่มจากทีละน้อยๆไปก่อน เนี่ยยายพรทำ ลานมันเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าทุกปีนะยายพรจะ ตักสดขายเลยค่ะ ปีนี้ยายพรทดลองดู ทดลองดูว่าเราจะทำ มันเส้นหรือมันแห้งนี่จะเป็นยังไงคะ เราจะ ที่ตากเรามันน้อย ที่ตากเรามันน้อยยายพรก็เลยทดลองดู ถ้าปีหน้ากะว่า จะทำลานตากอีกสักห้าไร่นะคะ เราค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยทำดูนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆทำดูยายพรจะ เรา เราธรรมดาแล้วก็ตักสดส่งเลยค่ะ ตักตักสดส่งลงแป้งค่ะ ส่งลงแป้ง แล้วทีนี้ปีนี้ราคาแป้งมันไม่ค่อยดี แต่ราคามันแห้งร้านตากเขาก็ ราคาดีขึ้นมาหน่อยค่ะ ก็เลยพากันตากมันเยอะค่ะ ตากมันแห้งทีนี้เราไม่เคยตาก เราไม่เคยตากเราก็เลยทดลองดูก่อนนะคะปีนี้เราคงเตรียมตัวไม่ทัน ยายพรก็เพิ่งสั่งเครื่องมาใหม่ค่ะ เพิ่งสั่งเครื่องมาใหม่ แล้วมาลองสีดูสีดูตากดูนะคะเพื่อนๆสีได้เร็วมากค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ สีได้เร็วมาก สีได้เร็วมากเพื่อนๆ ตั้งแต่ยายพรตั้งกล้องขึ้นมาทั้งคุยเนี่ยก็ เพิ่งหกนาทีกว่าๆนะคะ เพิ่งหกนาทีกว่าๆก็สีมันได้นะคะเพื่อนๆ น่าจะตันกว่าแล้วนะคะ หกนาทีกว่าๆ สิบ พ่วงเรายางแตกวันนี้ <laughs> คนขับรถไปซื้อยางมาเปลี่ยนอยู่ ยางแตกเลยยังไม่ได้ออกค่ะ คนเฝ้าลานเลยแปรรูปมันรอ สิบนาทีค่ะพอดีเพื่อนๆ ค่ะยายพรให้มาดู มันจะแยกดินออกด้วยนะคะเพื่อนๆจะแยกสิ่งเจือปนออกก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มันจะแยกสิ่งเจือปนด้วย แยกสิ่งเจือปนได้ค่ะ ถ้าเอาจริงๆสิบนาทีเนี่ยจะสีได้สองตันนะคะเพื่อนๆประมาณนะคะ เพราะว่าตักเรามาเนี่ย นะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้คืออาชีพสุจริตนะคะถ้าใครอยากลองทำมีวัตถุดิบแล้วก็ลองดูนะคะเพื่อนๆปีนี้มันแห้งราคาดีค่ะสำหรับคลิปนี้ยายพร ขอลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพรด้วยนะคะเผื่อมีกำลัง เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆชมเพื่อนๆดูอีกนะคะขอบคุณค่ะ ลาแล้วนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ